สวัสดีครับผมนะครับอาจารย์พิรชัดนะครับจากช่องอพิรชัด BP Channel นะครับผมแล้วก็ช่องสำรองนะครับอพิรชัด Family นะครับผมนะฮะ EP นี้ครับก็จะมาพูดเรื่องนะครับการตัดไม้นะครับซึ่ง คนละคดีกับคดีท่อนไม้ที่ตายแล้วนะครับคนละเรื่องนะครับ หรือนายชัยพลวิภานะครับ ช่วงนี้ก็เรียกว่า ต้องไปศาลบ่อยนะครับเพราะว่าถึงช่วงฤดูกาลนะครับ ก่อนนี้ก็จะเป็นเรื่องขอนไม้นะครับ ซึ่งขอนไม้นะครับก็มีการสืบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ศาลท่านมีคำสั่งนะครับเลื่อนไปอีกนะครับ20 วัน นะครับ เพื่อพิสูจน์อะไรบางอย่างนะครับ ต่อมาครับ ก็มีการศาลต่อเพื่อสืบต่อในเรื่องเกี่ยวข้องกับ การตัดไม้ นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการลุกป่าสงวนนะครับ เห็นว่ามีการพูดถึง หาว่าหรือฝั่งตรงข้ามเนี่ยครับ ฝั่งตรงข้ามลุงพลคงรู้ว่าเป็นใครเป็นคนฟ้องนะครับ มองแนวคิดในการฟ้องวิธีการแปลความในการฟ้องการตีความในการฟ้องแล้วก็พยายามมองว่า จะเอาผิดนายชัยพลวิภาในกรณีแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่ามุมมองความคิดวิธีการต่อสู้เป็นยังไง มีการพูดเยอะว่า โอ้ลุงพลเนี่ยปิด เรียกว่าตอกฝาโลงนะครับเพราะว่ามีการชี้ตัว เรียกว่า ใช้คำว่าพยานชี้ตัว เรียกว่าไม่รอดแน่ เจ๊งแน่ ชี้ตัวไม่ผิดแน่ ชี้ว่าเป็นคนทำแน่ ประมาณนี้แหละฮะคือผมก็มีมุมมองว่าเฮ้ย มันต้องมาต่อสู้เรื่องไหนเนี่ย หรือฝั่งตรงข้ามลุงพลเขาจะต่อสู้ว่าลุงพลเป็นคนทำ แล้วก็อีกสองคนก็เป็นคนทำคือจะเล่นว่ายืนยันว่านี่คือคนทำแล้วก็มีความผิดเลย ผมก็พอรู้เลยว่าเขาพยายามจะเล่นแบบนี้ว่า คล้ายๆว่า เหมือนต้นไม้คือมนุษย์ แล้วลุงพลและเพื่อนเนี่ย เอาเลื่อยไปทิ่มแทงต้นไม้จนตาย เป็นคดีอาญา แบบการ เจตนาฆ่าต้นไม้เหรอฮะจึงจะชี้ตัวว่าใครเป็นคนลงมือทำ ซึ่งมันน่าจะไม่ใช่ฮะน่าจะเป็นคนละเรื่องในการต่อสู้ เข้าใจที่ผมพยายามอธิบายใช่ไหมฮะ คนจะเล่นลุงพล จะให้ลุงพลติดคุกเขากลับมองเหมือนว่ากรณีว่า เหมือนคนไปฆ่าคนอื่น แล้วก็พยายามหนีหรือปฏิเสธว่าตัวเองไม่ได้ฆ่า แต่ก็จนด้วยหลักฐานเช่นมีกล้องวงจรปิด ว่าตนเองกำลังฆ่าคนอยู่เนี่ย แล้วก็ทำให้คนนั้นถึงแก่ความตายอันนี้ ก็ต้องโดนแน่ครับจึงมีการนำมาพูดมากมายคือกระหยิ่มยิ้มย่องหัวใจว่า ชี้ตัวคน ตัดไม้ได้ถูกต้อง <laughs> คงคิดว่า ไหนใครเป็นคนตัด นี่ไงใครลักลอบตัดนี่ไงมี การยืนยันมีพยานยืนยันว่าคนนี้เป็นคนตัดครับ โอ้โหดิ้นไม่หลุดแล้วครับดิ้นไม่หลุดแล้ว ผมฟังแล้วก็ตลกมากนะในความหมายว่า จะไปชี้ทำไมเพราะว่า ลุงพลถ่ายรูปมีภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหว ลุงพลแล้วก็เพื่อนอีกสองคน กำลังตัด มันจะไปชี้ทำไมครับ ปัญหาคือระหว่างตัดต้นไม้กับฆ่าคนเนี่ยมันจะเหมือนกันไหม มีภาพเคลื่อนไหวมีภาพนิ่งลุงพลกำลังช่วยกันฆ่าต้นไม้ จึงต้องมีความผิดแน่นอน ยังไงก็ ติดคุกแน่จับตัวได้แล้วชี้ได้แล้วดิ้นไม่หลุดว่าเป็นคนฆ่าต้นไม้ มันไม่ใช่ภาษาอย่างนั้น มันคนละเรื่อง นะครับ ลุงพลแล้วก็เพื่อนก็ถ่ายรูป อย่าง เหมือนคนปกติเหมือนคนทำงานปกติก็ถ่ายรูป นะครับ ดังนั้นเนี่ย ฝ่ายโจทก์ ฝ่ายผู้กล่าวหา กลับคิดว่า ลุงพลและเพื่อนผิดแน่ จับถูกตัวแน่ว่าเป็นคนตัดไม้คือเขาไปคิดอย่างนั้นเนี่ย แต่มุมมองการต่อสู้นั้นเนี่ย จำเลยเขาไม่ได้ต่อสู้ว่าเขาไม่ใช่คนตัด เขาต่อสู้เรื่องเจตนา มันคนละเรื่องนะครับ เพราะว่ามันก็เคยมีฎีกา ในคำพิพากษานะครับ ในลักษณะนี้ เขาจะดูที่เรื่องเจตนา ดังนั้นอย่าไปเข้าใจผิดว่าลุงพลซวยแน่แย่แล้ว ชี้ตัวไม่ผิด จังหนับจังหนับ กินเลี้ยงเลยฝั่งนี้กินเลี้ยง ลุงพล ผิดแน่เพราะว่ามีการมีพยานชี้ตัวมีกันพยานมีกันคนออกมาเป็นพยานว่าชี้ว่าคนนี้เป็นคนตัดไม้ มันคนละเรื่องกับการไปชี้ตัวว่าคนนี้เป็นคนฆ่า ไม่ต้องชี้ก็ได้ครับ หรือจะทำให้เป็นระเบียบหมายความว่ามันมีภาพ นะครับ มันก็มีคำถามว่า จำเลยเขาจะต่อสู้เรื่องอะไรเขาไม่ได้ต่อสู้ว่าเขา ไม่ใช่คนฆ่าต้นไม้หรือเขาไม่ใช่คนตัดต้นไม้เขาไม่ได้ต่อสู้เรื่องนี้ ก็ภาพยืนยันเขาก็ผมตัดครับ แต่การคำว่าตัดเนี่ย ก็คือจะไปต่อสู้ว่าไม่มีเจตนาหมายความว่าไม่รู้คำว่าไม่รู้คือไม่ใช่ไม่รู้กฎหมายนะครับ ไม่รู้ว่าต้นไม้ณตรงนั้นน่ะที่ได้ขออนุญาตปากเปล่าหรือมีการพูดกันแล้วว่าผมขอตัดนะเพราะว่าจะปรับภูมิทัศน์ ส่วนคนที่ไปช่วยก็จะบอกว่า คือเขาช่วยตัด เขาก็ไม่รู้ว่า ตัดนั้นผิดหรือไม่ผิดเพราะว่าลุงพล ไปถ่าย YouTube ใช่ไหมไปถ่ายก็มาช่วยกันลุงพลไปตรงไหนอ่ะอยากไปช่วยลุงพลกำลังทำงานอยู่ ก็ไปอ่ะลุงพลอ่ะประมาณว่า ขอแรงตัดเพราะว่าเลื่อยมันต้องมีสองข้างใช่ไหม ลุงพลจะมาตัดดึงฝั่งนี้ก็ข้ามไปดึงฝั่งนู้น มันดึงฝั่งนี้คนเดียวก็เมื่อไหร่จะเสร็จครับ จะต่อสู้เรื่องนี้ ดังนั้นจะกี่คนไปอยู่นั้นจะกี่คนไปเรื่อยมันก็ต้องเห็นภาพว่าใคร เลื่อยใครช่วยตัดช่วยเลื่อยเนี่ย มันไม่ควรจะไปต่อสู้ว่าใครตัดไม่ตัดใครตัดคือผิด แต่ในเรื่องกรณีแบบนี้กฎหมายหรือการต่อสู้ก็จะ ไปต่อสู้เรื่องอื่นไม่ใช่ต่อสู้ว่าเขาไม่ได้ตัด ทางเจ้าหน้าที่ก็ยังนำอุปกรณ์ต่างๆมาวัด GPS นะในที่ตรงตอเลยว่าอยู่ในพื้นที่ไหนของ เขตป่าสงวนหรือไม่ จะต่อสู้เรื่องนี้ไม่ใช่ไปต่อสู้ว่าผมไม่ได้ตัด นะครับ ก็มีภาพยืนยันว่าตัดผมตัด ถ้าพูดอย่างนี้ไม่ใช่รับสารภาพนะครับ ไม่ใช่รับสารภาพเพราะภาพมันเห็นอยู่ว่าตัด แต่เป็นการพูดความจริงตามความหมายว่าใช่ผมตัดครับ แต่ว่าผมต้องมาดูว่า ในพื้นที่นั้นผมไม่รู้ว่าเป็นเขตป่าสงวน หรือในพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ที่ ไม่ใช่ว่าผมไปทำโดยพละการอยากจะทำก็ทำแต่ผม ได้ ก็พูดเรื่องเกี่ยวกับว่า โครงการที่มีเนี่ยนะครับ จะทำตรงนี้อย่างไรไปขอยังไงแค่นั้นคือพูดไปตามความจริงหมดเลย พูดตามความจริงหมด ถ้าคนรู้ตรงนั้นว่าเฮ้ยอย่าตัดถ้าเจ้าหน้าที่มาอย่าตัดจะตัดมัน เป็นต้นไม้ที่อยู่ในเขตป่าสงวนนะมันเป็นต้นไม้อะไร หวงห้ามหรือไม่หวงห้ามตัวนี้เป็นเขตป่าสงวนนะครับจะตัดนะ ถ้าอย่างนั้นปุ๊บลุงพลก็จะรู้ว่า มันตัดแล้วผิด ลุงพลก็ต้องไม่ตัด นี่คือการต่อสู้ตรงนี้ไม่ใช่ต่อสู้ว่าลุงพลไม่ได้ตัด ดังนั้นฝั่งตรงข้ามลุงพลก็อย่าไปตีปิ๊บตีอะไรโอ้ยติดตอกฟ้าโลง ผิดแน่มีพยานชี้ตัวไม่ผิด ผมก็เลยฟังเลยงง จะมีพยานชี้ตัว แสดงว่าวิธีการต่อสู้จะต่างกัน ในเป้าหมายในการต่อสู้แน่ๆ ถ้ามีกฎหมายเขียนว่า ต้องรับผิด แม้ไม่เจตนา ถ้ามีกฎหมายเขียนอย่างนี้ ก็ต้องมีความผิดผิดนั้นจะถึงขนาดไหนก็ไม่ถึงติดคุกหรอกครับ นะก็ไม่ถึงติดคุกหรอกครับในความหมายเนาะ นะครับแต่ต้องดูเจตนาหรือไม่เจตนาอยู่ที่กฎหมายเขียนไว้ว่า ที่ตัดนั้นน่ะ ต้องรับผิดแม้จะไม่มีเจตนาก็ว่ากันไป แต่ลุงพลจะต่อสู้เรื่องเจตนา นะครับ ดังนั้นวิธีการคิดของฝั่งตรงข้ามลุงพลก็คือ ให้เห็นว่า ให้รู้ว่าใครเป็นคนตัดก็ติดคุกเลย ในความหมายของเขาคิดนะครับคล้ายๆว่า ถ้ารู้ว่า ใครเป็นคนลงมือฆ่า ก็คือเจตนาเลย ติดคุกเลย นะครับ แต่อันนี้เป็นต้นไม้มันก็เป็นอีกบริบทหนึ่ง ไม่ใช่ให้พยานไปกันชี้ตัวว่า คนนี้คือคนตัดมีความผิดเลยไม่ใช่ ในความหมายว่า ทั้งลุงพลและคนอื่นที่ไปช่วยเนี่ยทุกคนก็ไม่ได้คิดว่าขณะตัดอยู่นั้นผิด เพราะว่าเข้าใจว่ามีการ ใช้พื้นที่เพื่อจะก่อสร้าง แล้วก็มีการถมดินมาตั้งนาน แล้วเพื่อมาให้ ถ้าจะสร้างแล้วมีต้นไม้มาบังแบบนี้ น่าจะเจตนาแบบนี้ว่าเดี๋ยวค่อยปลูกค่อยอะไรต่อไป ปรับภูมิทัศน์ใหม่ นะครับเห็นว่าไปขอตัดนะก็บอกว่าตัดได้ คือจึงต่อสู้อย่างนี้คือพูดความจริงทั้งหมดนั่นแหละครับ นะครับไม่ใช่ว่า ผิดแน่ตอกฝาโลงเพราะว่ามีพยานชี้ตัวถูกต้องด้วย <laughs> มันมีภาพว่าลุงพลตัด ให้คนอยู่ที่ไหนก็ชี้ตัวได้ครับ เอาภาพมาให้ดูนี่นี่นี่คนนี้ตัดคนนี้ตัด ชี้ตัว แบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็อยากให้เห็นว่าจุดสำคัญในการต่อสู้เรื่องนี้คืออะไร ไม่ใช่ว่าให้ฝ่ายเกียรติจากลุงพลไปเล่นอะไร มันก็จะกลายเป็นการ มุ่งมั่นที่จะให้ลุงพลติดคุกติดตาราง แล้วสมมุติว่าการต่อสู้ในกระบวนการที่จำเลยเขาต้องต่อสู้เรื่องอะไร แล้วก็ ศาลจะใช้ดุลพินิจอย่างไรนั่นนะมันเป็นสุดแท้แต่ถ้าคุณไปเล่นอีกมุมหนึ่งว่า 1,000,000% ลุงพลต้องผิดเพราะอะไร เพราะ มีพยานชี้ถูกตัวว่าใครเป็นคนตัด ลุงพลไม่ได้ต่อสู้เรื่องนี้ ดังนั้นการรับสารภาพจึงเป็นเรื่องปกติเพราะเขาไม่ได้ต่อสู้ว่าเขาไม่ได้ตัด แต่เขาจะต่อสู้ขอความเป็นธรรมเรื่องเจตนา หรือไม่เจตนา นะครับ นี่คือสิ่งที่ พูดถึงนะครับ โอเคครับ EP นี้ก็นะครับ หวังว่าเรื่องนี้จะ ทำความเข้าใจได้มากขึ้นนะครับว่าในกรณีนี้ การตัดไม้เนี่ย จำเลยเขาต่อสู้เรื่องอะไร ส่วน อะไรผิดผิดอย่างไร มีอัตราโทษอย่างไรหรืออย่างไรนั้นน่ะ ก็อยู่ที่ศาลท่านจะใช้ดุลพินิจนะครับผมนะฮะดังนั้น EP นี้ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ